สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟองจะมาเล่านิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งปวดฟัน กุ๋งกิ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งยิ้มทีไร แก้มป่องตาหยี กุ๋งกิ่ง ยิ้มแย้มแก้มปริ ดูฟันเธอสิ ขาวสะอาดดี กุ๋งกิ่งชอบกินขนมสารพัดลูกอมหลากหลายมากมี กินแล้วไม่ลืมแปรงฟันเช้าเย็นทุกวัน ขมันขมี วันหนึ่งเพื่อนชวนไปบ้าน มีขนมหวานอร่อยหลากสี ลูกชุบปุยฝ้ายฝอยทอง กุ๋งกิ่งลิ้มลองทุกอย่างที่มี ขนมหวานน้ำตาลน้ำอ้อย อร่อยอร่อย อ้ำอร่อยดี ถึงบ้านดึกดื่นง่วงนอน พอหัวถึงหมอนหลับปุ๋ยทันที ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน กินขนมทั้งวัน จนอิ่มอ้วนพรี รุ่งเช้ากุ๋งกิ่งตื่นมา พลันนึกได้ว่าลืมแปรงฟันนี่ รีบวิ่งไปส่องกระจก สามสี่ห้าหก อยู่ครบทุกซี่ ไม่แปรงฟันไม่เห็นเป็นไร งั้นต่อนี้ไปเลิกแปรงสักที ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้า ขึ้นเตียงห่มผ้าแล้วหลับตาปี๋ ตื่นเช้าไม่ยอมแปรงฟันกินขนมทั้งวัน อาฮ่าอร่อยดี วันหนึ่งกุ๋งกิ่งปวดฟันร้องไห้ดังลั่นพูดเสียงอู้อี้ โอ๊ยโอ๊ยอูอวดอันอัง ไออ้ายอินอ้าง อาอ้วยอูอี โอ๊ยโอ๊ยหนูปวดฟันจัง ใครได้ยินบ้างมาช่วยหนูที แม่รีบวิ่งเข้ามาหากุ๋งกิ่งลูกจ๋า เป็นอะไรคนดี อ้าปากให้แม่ดูหน่อย แย่แล้วลูกน้อย ทำไมเป็นแบบนี้ ลุกขึ้นแต่งตัวเร็วไว หนูต้องรีบไปหาหมอด่วนจี อาหมอใจดีบอกว่า โอ้โอหนูจ๋า ทำอะไรมานี่ กินขนมและอมลูกกวาด ไม่ทำความสะอาดดูแลให้ดี ฟันผุเหงือกบวมอักเสบ หนูเลยต้องเจ็บปวดฟันอย่างนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาหมอช่วย อุดฟันให้ด้วย หนูจะหายดี แต่หนูต้องจำเอาไว้ ก่อนกินอะไรดูให้ถ้วนถี่ ขนมหวานอร่อยอร่อย แต่กินน้อยหน่อยนะจ๊ะคนดี กินแล้วอย่าลืมแปรงฟัน สองครั้งต่อวันจำไว้ให้ดี ฟันขาวสะอาดสดใส ยิ้มกว้างอวดใครได้เลยทีนี้ กุ๋งกิ๋งรับคำยิ้มล่า หนูขอสัญญาว่านับจากนี้ จะขยันแปรงฟันเช้าเย็น หนูหมั่นทำเป็นประจำทุกที กุ๋งกิ๋งไม่ร้องปวดฟัน ยิ้มได้ทั้งวัน อารมณ์ดีดี เห็นไหมฟันขาวสะอาดตา มาซิมาดูฟันหนูสิ
จบไปแล้วค่ะสำหรับนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งปวดฟัน เด็กๆสนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกกันแล้ว วันนี้คุณครูฟองมีเรื่องจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักค่ะ ก็คือเรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธี จะเป็นยังไงเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลย วันนี้คุณครูฟองจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการแปรงฟันค่ะ การแปรงฟันนะคะก็คือการทำความสะอาดภายในช่องปากค่ะ ลิ้นฟัน แต่เอ๊ะมีเด็กๆคนไหนไม่แปรงฟันหรือเปล่าคะ แต่คุณครูฟองคิดว่าเด็กๆของคุณครูฟองต้องแปรงฟันกันทุกคนแน่ๆเลย เพราะว่าถ้าเด็กๆไม่แปรงฟันนะคะ เด็กๆก็จะฟันผุ พอเด็กๆฟันผุแล้วเด็กๆก็จะต้องไปหาคุณหมอเหมือนใครคะที่คุณครูฟองเล่าให้ฟัง เหมือนพี่กุ๋งกิ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่กุ๋งกิ่งเนี่ยไม่แปรงฟันหลังจากทานอาหาร พี่กุ๋งกิ่งก็เลยต้องไปหาหมอ แต่คุณครูฟองคิดว่าเด็กๆเนี่ยไม่น่าจะมีคนฟันผุใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะแปรงฟันกันทุกวันเลย แต่เอ๊ะ เด็กๆเนี่ยจะรู้กันไหมนะว่าเขาต้องแปรงฟันกันตอนไหนบ้าง จะมีเด็กๆรู้ไหมนะว่าตอนไหน ตอนนี้ หรือว่าตอนนี้ หรือว่าทั้งสองตอนเลย ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องแปรงฟันทั้งตอนเช้าและตอนเย็นก็คือวันละสองเวลา และก่อนที่เราจะไปพบกับวิธีแปรงฟันนะคะ เด็กๆจะต้องมารู้จักกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการแปรงฟันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือแปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันนะคะสำหรับเด็กๆ เด็กๆจะต้องเลือกโดยการที่ไซส์และขนาดนะคะ เท่ากับปากและฟันของเด็กๆค่ะ แล้วก็ต้องเลือกที่มีขนแปรงนุ่มด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าขนแปรงแข็งเนี่ยมันจะทำให้บาดปากแล้วก็บาดเหงือกเด็กๆค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นที่สองค่ะก็คือยาสีฟัน ยาสีฟันเนี่ยคุณครูฟองคิดว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะมีหลายรสกันพอสมควร แต่ว่าที่ครูฟองหยิบยื่นมาให้เด็กๆดูก็มีประมาณนี้ แต่เอ๊ะการเลือกยาสีฟันเนี่ยเด็กๆจะต้องเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะ อย่างที่สามก็คือแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำเนี่ยเด็กๆจะใช้ตอนที่บ้วนปากก่อน อ่าแปรงฟัน แล้วก็บ้วนปากหลังแปรงฟันเสร็จค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะก็คือนี่ค่ะ คุณครูฟองมีโมเดลฟันจำลองมาด้วย วันนี้คุณครูฟองจะมาลองจำลองแปรงฟันให้เด็กๆดูค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็แปรงไปฝั่งนี้เลยค่ะ แปรงฟันด้านนอกก่อนนะคะ แปรงให้สะอาด อ่า แปรงตามครูฟอง อ่ะ แปรงให้สะอาดนะคะ ด้านล่าง แล้วก็แปรงด้านบนด้วย เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า แปรงด้านบน แปรงจาก แปรงจากขวาไปซ้าย เรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อ้าปากขึ้นค่ะ อ้าปากขึ้น แล้วก็แปรงที่ฟันบดเคี้ยวของเด็กๆนะคะ แปรงด้านล่าง อ่า แปรงไปเรื่อยๆ แล้วก็แปรงไปอีกด้านหนึ่ง แล้วที่สำคัญเด็กๆจะต้องแปรงด้านบนด้วยนะคะ อ่า ครูฟองก็แปรงด้านบน อ่า หลังจากแปรงเสร็จแล้ว เด็กๆก็งับปากค่ะ งับปาก พองับปากแล้วเด็กๆก็แปรงอย่างนี้ อ่า ฟันบนและฟันล่าง ค่ะ อ่า เด็กๆก็แปรงไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แต่ที่สำคัญหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เด็กๆจะต้องอ้าปากอีกหนึ่งครั้ง และแปรงลิ้นค่ะ อ่า ลิ้นของเราก็เป็นที่สะสมแบคทีเรียหรือเชื้อโรคเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็แปรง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  พอเด็กๆแปรงเสร็จเด็กๆก็บ้วนปากค่ะ บ้วนปากเสร็จนะคะ เด็กๆก็เช็ดหน้าเช็ดตาล้างนงล้างหน้าให้เรียบร้อย แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องของครูฟอง เด็กๆจำและนำไปทำตามได้เลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูฟองต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ